สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ตามลำดับดังนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายเดวิดเดลี เอกอัครราชทูตสหภาพยุโรปประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ในโอกาสนี้นางเอดีนเดลี ภริยาเอกอัครราชทูต ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางออนาซากิฟ เอกอัครราชทูตรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ต่อจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายเศรษฐาทวีสิน อดีตนายกรัฐมนตรี และนางภักพิไลทวีสินภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย ขนาดหน้าตัก สิบหก นิ้ว แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร ศิลปะอยุธยา ขนาดความสูง สิบห้าจุดห้าศูนย์ นิ้ว แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังอาคารชาเลนเจอร์ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงยุติธรรม ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด ก้าวสู่ทศวรรษที่ สาม อ้อมกอดของแม่ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นการสร้างพลังครอบครัวและชุมชน มีประธานเครือข่ายและผู้แทนหมู่บ้าน ชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน จำนวนกว่า สองพัน คน ในการนี้พระราชทานเงินขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านและชุมชน ที่มีการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินใหม่ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศ โครงการ กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยปัญหายาเสพติด และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เป็นทุนตั้งต้นโครงการ เพื่อให้หมู่บ้านชุมชน นำไปใช้ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนเข้าร่วมจำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบหก แห่งทั่วประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติด
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่ง ที่ได้ทราบจากรายงานว่า กองทุนแม่ของแผ่นดิน ก้าวขึ้นสู่ทศวรรษที่สามอย่างมั่นคง และยังคงมุ่งมั่นที่จะสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยสันติวิธีอย่างเต็มกำลังความสามารถ แนวทางการดำเนินงานของกองทุน ที่เป็นการสนับสนุนให้เกิดขวัญและกำลังใจ ตลอดจนเสริมสร้างความรัก ความเข้าใจของคนในชุมชนนั้น นับเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยป้องกันและแก้ไข ปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าจึงขอร่วมยินดีกับทุกท่านในความสำเร็จ ทั้งนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอชื่นชมยินดีกับสมาชิกหมู่บ้านและชุมชนทุกแห่ง ที่ได้เข้าร่วมโครงการ และมาทำงานเพื่อแผ่นดินร่วมกัน หวังว่าทุกท่านจะร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างชุมชนของตนให้ยิ่งมั่นคง เข้มแข็ง เพื่อให้สังคมและประเทศชาติปลอดพ้นจากปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไป
จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในพื้นที่ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์อาทิ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนบ้านสายเตียนจังหวัดพัทลุง ส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด มีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์และงานหัตถกรรม กองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนปู่เจ้าสมิงพราย เขตดอนเมือง ฝึกให้เด็กในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการแสดงโขนกองทุนแม่ของแผ่นดินชุมชนวัดอัมพวาเขตบางกอกน้อย ฝึกให้เด็กๆเชิดสิงโต สามารถออกงานและมีรายได้ แล้วทอดพระเนตรนิทรรศการผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่ต้นแบบ สิบสอง จังหวัดอาทิ จังหวัดตรัง ศรีตรังโมเดล ปรูพรมตรวจสารหายาเสพติด ประชากรอายุระหว่าง สิบสองถึงหกสิบห้า ปี จำนวน สี่แสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ คน พบผู้เสพ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด คน ผู้ค้า เก้าร้อยเก้าสิบแปด คน โดยจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด มินิธัญรักษ์ ในโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลชุมชน ดูแลช่วยเหลือหลังพ้นภาวะวิกฤต ระยะถอนพิษยา ที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการดูแลทางด้านกายภาพและจิตใจ ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินดำเนินการก้าวสู่ทศวรรษที่สาม ที่ผ่านมาหลายแห่งสามารถพลิกฟื้นเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ด้วยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เป็นพลังในการแก้ไขปัญหาและต่อยอดไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจของชุมชน